นี่ปอด ปอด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  น่าจะเป็นของสุดท้ายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นหมานอีกแล้วค่ะมาเจอดง มาเจอขอนซับค่ะเห็ดนางฟ้านะคะ ว้าวสวยเต็มขอนเลยค่ะ เก็บค่ะเก็บ เก็บโยนเก็บโยนเก็บให้ไว ป้าอ้นตั้งกล้องเป็นแนวตั้งนะคะทุกคนเพราะว่า ไม่รู้ว่าคลิปจะทำได้ยาวแค่ไหนนะคะ ก็ กลัวมันจะได้เป็นคลิปสั้นนะคะ ก็เดี๋ยว ลุ้นตอนจบอีกทีนะคะว่าป้าอ้นจะทำเป็นวิดีโอสั้นหรือวิดีโอยาวค่ะแต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ โอ้โห คิดถึงพี่สาว แกกลับเมืองไทยแล้วนะคะ พี่สาวใจดี แกชอบเห็ดนางฟ้าค่ะทุกคนนี่ ถ้าแกเห็นวิดีโอคลิปนี้ของป้าอ้นนะคะ แกจะอิจฉาค่ะ ว่าตอนพี่อยู่ทำไมไม่พาพี่ไปเก็บ ก็ตอนพี่อยู่เห็ดยังไม่ออกไงคะ อันนี้คือถ้าเขากินแล้วเราไม่เก็บนะคะ เราเก็บอันที่สะอาดเอี่ยมอ่อง นี่ปอด ปอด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 อยู่นี่ค่ะ ให้ดู ยังเหลือตรงโน้นอีกนะคะ อยากบอกว่ายืนยากจังค่ะ ปาดดูค่ะทุกคน คือต้นนี้อยู่สูงนะคะป้าอ้นปีนค่ะ โหเก็บยากจังเลย โชคดียังไงเดินมาเจอขอนซับ ติดนี่ค่ะ ดูค่ะดอกเขายังอ่อนๆสวย รู้สึกว่าหนอนยังไม่ทันแทะเลยนะคะ แต่ถ้าค่ะโอ้ กล้องหลุดเฟรม <laughs> เก็บแป๊บเดียวนะคะ นี่ เต็มตะกร้า ปาดดูขอนนี้ค่ะ น่าจะเป็นขอนสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่า มันมีไม่เยอะค่ะ แต่ว่าเขาอ่อนสวยป้าอ้นก็เลยเนี่ยค่ะทำกล้องเป็นแนวตั้งนะคะ เผื่อจะได้ลงในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งด้วยนะคะ 2แพลตฟอร์มรวมกันเนาะ นี่เขาพูดว่าแพลตฟอร์มไม่อยากเอ่ยชื่อเหรอ เดี๋ยวเขาจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะ เดี๋ยว นี่ 2แพลตฟอร์มนี้เขาอิจฉากันค่ะ พูดชื่อไม่ได้ ป๊าดสวย